รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอนวัตกรรมใหม่เวิลด์แพลนท์กับความสุขอันยั่งยืนประกอบไปด้วยครับเวิลด์แพลนท์อะมิโนเวิลด์แพลนท์ไคโตซานทั้งชนิดน้ำและชนิดผงไฮเทคโนโลยีที่สำคัญครับมาพร้อมกับนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามี brand ambassador นะครับติดตามมาดูผลการทำงานของหญิงเกษตรซึ่งเป็น brand ambassador สำคัญครับของ World Class Innovation วันนี้เธออยู่ที่นี่แล้วครับหญิงเกษตรครับผมนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและที่สำคัญครับบอกกับท่านตรงๆนะครับว่าที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เป็นระยะเวลาสามปีกว่าแล้วในสูตรดั้งเดิมวันนี้ครับเธออยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเธอปลูกมังคุดครับสองร้อยกว่าต้นเธอบอกว่าโอ้โหสูตรเดิมก็ดีอยู่แล้วพอมาลองทดลองสูตรใหม่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ตุลาคมปลายๆเธอบอกว่าโอ้โหมันใช้ง่ายใช้แล้วละลายไวเห็นผลทันอกทันใจเหลือเกินเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและนี่ครับหญิงเกษตรเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านคร
สวัสัดีค่ะ
บนี่ โอกาสนี้ครับรายงานตัวสักนิดครับว่าเรามีชื่อเสียงอย่างไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปรานอมนิยมการค่ะ อยู่บ้านท่าโสม ตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
พี่หนิวค่ะ
พี่หนิวผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หนิวนะครับ
ได้ค่ะ
พี่หนิวครับในฐานะที่พี่หนิวเองเนี่ยเป็นคนที่เริ่มใช้ตั้งแต่สามเกลอถูกไหมครับตั้งแต่ดั้งเดิมมาเป็นระยะเวลาสามปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ใช้สูตรเดิมนั่นลักษณะของมังคุดเราเป็นยังไงครับ
ก็ว่าสวยแล้วนะ
ครับ
ให้ผลผลิตดี ลูกก็สวย ใบก็สวยค่ะ
อ๋อตอนนั้นนะ
ค่ะ
อันนี้มังคุดของเรานี่อายุกี่ปีครับเนี่ย
มีหลายระยะค่ะ สามสิบมี ยี่สิบกว่ามีค่ะ
อ๋อมีตั้งแต่ยี่สิบไปถึงสามสิบกว่า
ค่ะ
นี่กี่ร้อยต้นกันครับที่พี่หนิวดูแลเนี่ย
มาสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
ค่ะ
อายุขนาดนี้หมดเลย
ค่ะ
ก็ใช้คู่หูสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยหันมาใช้สูตรเรียกว่าอัปเกรดถูกไหมครับเป็นสูตรนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอ
ค่ะ ค่ะ
ผมถามก่อนว่าตอนที่เราใช้ เวอร์แพนอะมิโนกับเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย สูตรใหม่เนี่ย ในมังคุดของเราเนี่ยเราเริ่มมาใช้เมื่อเดือนอะไรครับ
ต้นเดือนสิงหาเนาะ
มาใช้เมื่อต้นเดือนสิงหาใช่ไหมครับพอเรามาใช้นะครับในชุดใหม่เนี่ยเราก็ทำทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
หนึ่งซอง
ใช่ค่ะ
หนึ่งขวด
ค่ะ
น้ำพันลิตรนะครับ
ค่ะ
ผมถามนิดนึงว่าวิธีการผสมอะในการละลายตัวหรืออะไรเนี่ยมันง่ายอย่างไรบอกพี่น้องด้วยครับ
เอ่อวิธีการผสมสูตรใหม่เนาะจะไคโตซานเหมือนเข้มข้นขึ้นแล้วก็ผงก็ละลายง่ายขึ้น เข้ากับตัวยาได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างค่ะดีค่ะสูตรเก่าจะเป็นผงสีดำนะ
ค่ะ
แล้วก็จะละลายยากนิดนึงบางคนอาจจะใส่น้ำแล้วเขย่าข้างนอกก่อนหรือกวนข้างนอกก่อนแต่สูตรใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลละลายง่ายขึ้น
ไอ้คำว่าละลายง่ายขึ้นนี่คือหมายความว่าเราแทบไม่ต้องมาเขย่าอะไรก่อนเลย
ใช่ใช่
ใส่ลงไปในถังได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยไคโตซาน
พี่ก็ใส่ไคโตซานก่อนแล้วก็กวนให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพน้ำให้น้ำเป็นกลางอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็พี่ก็ใส่ผงแล้วก็ใส่ตัวอื่นแต่ผงก็คือจะละลายง่ายกว่าสูตรเก่า
อา
อ๋อ
ก็คือละลายง่ายกว่า
ใช่ จะละลายง่ายกว่าสูตรเก่า
ค่ะ
ครับไอ้คำว่าละลายง่ายเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ต้องไปเขย่าแบบเดิมแล้ว
ค่ะ ใช่บางบางทีสูตรเก่ามันต้องเหมือนบางทีจะ
ต้องมีตัวช่วยนะ
อยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องใช่
ต้องกวนต้องอะไรหน่อย
มันต้องกวนข้างนอกหรือว่าต้องเขย่าขวดอะไรเงี้ยถึงใส่อะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือใส่ละลายง่ายเลยตัวใหม่อะสูตรใหม่อะ
ครับ ครับก็หมายความว่ามีความสะดวกสบายขึ้น
ใช่
ใช้ง่ายขึ้นละลายได้ไวขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับนั่นคือวิธีการผสมของพี่หนิวพี่หนิวครับเมื่อผสมแล้วเราก็คงฉีดพ่นแบบสไตล์เดิมเลยแบบเดิมถูกไหมครับ
แบบเดิมเลย
แบบเดิมแล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมครับ
มันแตกใบอ่อนพอแตกมาเนี่ยเหมือนเหมือนมันเป็นหางปลาทูนะมันจะแบบขยายเร็วมากเลยจะแผ่เร็วมากเลยแล้วใบก็จะใหญ่เขียวเข้มขึ้นเร็วอะไรเงี้ยมันขึ้นเข้มขึ้นอะไรเงี้ยเร็วขึ้น
อืมเร็วขึ้นกว่าเดิม
อวบขึ้นใช่เร็วขึ้นกว่าเดิม
คำว่าอวบขึ้นคืออะไรของมันครับส่วนไหน
ก้านใบอะไรใหญ่อะไรเงี้ย
ออกก้านใบอวบขึ้นใช่ไหมครับ
ใบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
และกิ่งก้านสาขาลำต้นล่ะครับ
ก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะสมบูรณ์กว่าเดิมค่ะสมบูรณ์กว่าสูตรเก่าดีกว่าค่ะ
อ๋อครับก็
เร็วกว่า
นี่ในส่วนของ เวอร์แพนอะมิโน
ค่ะ
กับไคโตซานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พี่หนิวครับ ในฐานะที่วันนี้ brand ambassador นะครับของหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเวิลด์คลาสนะครับชนิดเม็ดนะครับ
ค่ะ
ของ brand ambassador เราวันนี้มาสวยงามเหลือเกินเธอเนี่ยมีปัญหาอยากจะถามพี่หนิวว่าได้ใช้ของเธอไหมนะครับทำอย่างไรเรียนเชิญครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามพี่หนิวนะคะว่าเราเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยนะคะเห็นว่าพี่หนิวทราบมาว่าเช่นนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หญิงอยากจะถามนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรสูตรสูตรดั้งเดิมก่อนหน้านี้เนี่ย ต้นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ สภาพดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สภาพดินก็
ค่ะ
มีขี้ไส้เดือนก็ดินเหมือนดีขึ้นรากไม้มันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนสมบูรณ์นะเนาะดินนิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะ พอมาใช้สูตรใหม่ก็ดีขึ้นไปฝั่งนั้นอีกค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดผู้หญิงยังไม่ได้ถามเลยนะ
ละลายเร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงมองว่าพี่หนิวอะค่ะด้วยความที่เขารู้สึกว่าสูตรเก่าว่าดีแล้วนะแต่สูตรใหม่เนี่ยมันดียิ่งขึ้นเขาอยากจะพูดอยากจะบอกเลยนะคะก็คือสูตรใหม่เนี่ยก็คือยังไงคะพี่หนิวละลายเร็วขึ้น
ค่ะ ใช
นะคะแล้วหลังจากที่ใช้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าดินมันเป็นยังไงบ้างขึ้นคะพี่
่ ดินมันเหมือนฟูขึ้นนิ่มขึ้นสภาพดินไม่เสียจะมีขี้ไส้เดือนเยอะขึ้น
จากที่ดีอยู่แล้ว
ก็
ดินมันฟูขึ้นไส้เดือนมันเยอะขึ้นนั่นหมายถึงว่าพวกอากาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ดินเราดีขึ้นพอดีขึ้นมันก็จะไปสู่ถึงรากลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็ผลในที่สุดเลยใช่ไหมคะพี่หนิว
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจยังไงบ้างกับปุ๋ยสูตรใหม่ หญิงเกษตร
ก็ประทับใจตรงทำให้ดินดีต้นไม้สมบูรณ์ขึ้นดี
ค่ะมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นว่าว่าถ้าใช้แล้วมันต้องให้ผลดีขึ้นตอบแทนดีขึ้นแน่นอน
ว่าถ้าเรา อืมด้วยความมั่นใจในหญิงเกษตรเลยนะคะสูตรใหม่อื
ค่ะ ดินไม่เสียอืมค่ะ
ครับ
มขอบคุณมากค่ะ
พี่หนิวครับ กลับมาที่ว่าเมื่อสามเกลอใช้พร้อมกันแล้วเนี่ย ปีนี้คาดว่าผลผลิตเนี่ย ทุกทีสองร้อยกว่าต้นเนี่ยพี่หนิวเนี่ยได้ผลผลิตสักกี่ตันกี่กิโลกันครับในอดีตที่ผ่านมาที่ใช้สูตรดั้งเดิม
ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ได้ไปสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
สิบกว่าตันจากปีที่แล้วสิบกว่าตัน ปีนี้ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบำรุงมาโดยตลอดเนี่ย ก็จะไปออกปีหน้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ปีหน้าพี่หนิวคาดว่าจากการที่เราบำรุงอย่างเนี้ยนะครับ แบบที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ร่วมด้วยนะครับเพิ่มเติมมาเนี่ย จะกี่ตันครับ
ยี่สิบขึ้นไหมคะ
ยี่สิบ เอายี่สิบขึ้นก่อนค่ะแล้วกันค่ะ
อื ม
ท่านครับ
เพิ่มขึ้นแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ไม่กล้าพูดแรงเพราะว่ากลัวชาวบ้านแถวนี้จะมาขอยืมเงินนะครับ <laughs> เลยว่าบอกไว้ว่ายี่สิบตันเห็นเห็นจากปีที่แล้วสิบตันนั่นใช้คู่หูสูตรเดิมนะครับแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับปีนี้ทั้งนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพนเธอบอกว่ามังคุดสองร้อยกว่าต้นยี่สิบตันเห็นเห็นและจะมาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เธอมั่นใจนั้นและตอบไปว่าสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจยี่สิบตัน แน่นอนเพื่อรักนักการเกษตรครับที่สำคัญครับเวลาที่เราทำอะไรนะครับที่เป็นของใหม่แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างจริงจังซึ่งเป็นของแท้ ก็มักจะมีผู้ที่ติดตามมาแล้วก็ทำเลียนแบบนะครับแต่ที่สำคัญครับผู้ที่เป็น brand ambassador ของหญิงเกษตรเธอจะมาบอกว่าของแท้เป็นอย่างไรของเทียมเป็นอย่างไรเรียนเชิญครับ
ของแท้ต้องชื่อตราหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะไม่มีแบรนด์เครือญาตินะคะ คนนั้นคนนี้เกษตรไม่มีนะคะต้องหญิงเกษตรเท่านั้นและที่สำคัญนะคะอย่าลืมดูโลโก้ด้วยเป็นรูปผู้หญิงนะคะใส่มงกุฎซึ่งหมายถึงเขาเป็นผู้หญิงที่มีชัยชนะในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะและที่สำคัญต้องมีรูปหญิงทิติการด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับปุ๋ยดีๆนะคะเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มผลผลิตยั่งยืนด้วยนะคะกับปุ๋ยหญิงเกษตรค่ะ
โอ้โห นั่นคือพลังของ brand ambassador ครับที่จะทำให้กระเทือนเรือนลั่นด้านการเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศไทย พลังใจอย่างนี้ครับ บี ดี ดี กับนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรและ brand ambassador ครับขออนุญาตลาไปก่อน พร้อมกับเจ้าของสวนผู้มีความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ วันนี้เราติดตามแค่นี้โอกาสหน้าเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพลนหญิงเกษตร
เวิลด์แพลนหญิงเกษตร
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ เย้